กำลังจะเข้าไปในโลหะปราสาทนะครับ
วันนี้แหละชมทัศนียภาพสามร้อยหกสิบองศานะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นมุม ที่แต่เดิมเป็นเฉลิมไทย ก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
เจออะไรดีๆมาก็เอามาแปะแบ่งปันกันครับผม ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ
ทางเข้าวัดราชนัดดาด้านหลัง ไม่มีหมานะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวเข้าวัดซื้อ ทริปนี้เราจะเดินเข้าไปที่โลหะปราสาทเลยนะครับ นี่ครับ วัดราชนัดดาครับ
ราชนัดดาครับ
หรือเรียกนิกเนมว่าโลหะปราสาทใช่ไหม
นี่
ไม่ใช่ครับโลหะปราสาทเป็นส่วนหนึ่งของวัดราชนัดดา
อ๋อ
อ๋อ
ก็คืออยู่ในอยู่ในพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
สาระสาระตรงนี้ครับอ่า
ผิดผิดตรงนี้คือโลหะปราสาทถูกไหมล่ะ
สถานคอร์ส
ใช่ นี่แหละโลหะปราสาท นี่วันนี้เรากำลังจะเข้าไปในโลหะปราสาทนะครับ
วันนี้แหละ
ขี่ผ่านไปผ่านมาตั้งหลายรอบแล้ว
คุณเป็นความดัน
ไม่เคยจะพาเข้าไปเลยนะครับ ไอเฮียกึงเนี่ยครับ ผ่านอย่างเดียวครับ
ผมขอแนะนำให้คุณขึ้นรวดเดียวเลยนะฮะ
วิ่งต้องวิ่งเลย
วันนี้เราจะเดินขึ้นไป
ทีเดียวห้ามพักนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับงานตามผมมาครับ
อ่าเราจะทดลองดูครับ
เข้านี่ก็ได้ครับ
ขึ้น โลหะปราสาทแบบรวดเดียวไม่พักครับ โอ้โห สวยงามนะครับ นี่ผมเพิ่งเคยเข้ามาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ
รวดเดียวนะฮะ
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม เป็นบันไดวนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงมาไล่ชมทีละชั้น
โอเคครับ รวดเดียวครับ สุดแล้วนี่
สุดแล้วครับ สุดแล้วครับ เชิญชมทัศนียภาพสามร้อยหกสิบองศานะครับ
อืม
ก็
โอ้
ยังไม่ชั้นบนสุดดีครับบนสุดคืออันนี้ฮะเราไปกลับพระบรมเดี๋ยวเขามีบันไดฮะแต่ว่ามันเข้าได้ที่สองคนฮะ
แล้วขึ้นทางไหน อ๋อเหรอ สวยงามนะครับ เป็น
ไปกราบ
เกือบจะยอดนะครับของ โลหะปราสาท อันนี้ก็เป็นมุม ที่แต่เดิมเป็นเฉลิมไทย
นี่ฮะตรงนี้เฉลิมไทยอยู่นี่
นี่ครับตรงศาลาเขียวๆนี่ครับเป็น
คุณทันคิงคองเจ็ดเจ็ดไหมฮะ
เป็นเฉลิมไทยแล้วก็มีรูปปั้นคิงคองอยู่ด้านหน้านะครับ เจสสิก้าแลงครับ
อืม
และนี่ก็คือ
ได้
โรงเรียนวัดราชนัดดาครับนี่เป็นมุม ที่หลายๆคนตอนเด็กๆน่าจะจำได้นะครับนี่
ไหนครับ
มาจากราชดำเนินครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เฉลิมไทยในศาลาตรงนี้เป็นโรงหนังเฉลิมไทย ที่เขาบอกว่าโรงหนังมันบังโลหะปราสาทนะครับ
ใช่
ก็เลยต้องทุบทิ้งครับ
เวิ้งนี่แหละเวิ้งเวิ้งเวิ้ง
นี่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 เวิ้งเวิ้งเนี่ยเวิ้งนี้ครับนี่นี่
วนเขาเรียกอะไรนะพระที่นั่งอะไรอ่ะ
เออเฉลิมไทยอะเหรอ
ใช่ใช่นี่คือเฉลิมไทย และด้านบนสุดของ โลหะปราสาทนะครับ ก็จะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ นี่นะครับ ก็วันนี้โชคดีครับได้มีโอกาสมาสักการะครับ และนี่ก็คือ ด้านบนสุดนะครับของ โลหะปราสาท
ถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ